I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะไอจะมาแนะนำ patch อัปเดตล่าสุดกันนะคะ ที่ไอเชื่อว่าใครที่เห็น intro เนี่ยก็น่าจะรู้แล้วหรอว่าไอจะมาพูดถึง patch อะไรเนาะกับ patch อัปเดตการมาเยือนของเงายมทูตนะคะ หรือสกิลลำดับที่ 3 ของคลาส Warlock นั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากการอัปเดตของสายที่ 3 ของอาชีพ Warlock แล้วนะคะ จะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมาอีกบ้างในครั้งนี้นะคะ ก็ไปรับชมมาพร้อมกันเลยค่ะ อัปเดตอันแรกกันเลยนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นค่ะกับสกิลลำดับที่ 3 ของอาชีพ Warlock นั่นเองค่ะ โดยสกิลลำดับที่ 3 นี้นะคะ ก็มีชื่อว่าเงายมทูตค่ะ ซึ่งจุดเด่นของสายนี้นะคะ ก็ขอบอกเลยว่านอกจากความหล่อเท่แล้วเนี่ยก็คือสกิลแปลงร่างนะคะ ที่สามารถเลือกแปลงร่างได้ถึง 2 รูปแบบกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ก็มาพร้อมกับเคียวสุดเท่นะคะ ที่ในสายนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าไม่มีแล้วนะที่จะเรียกยมทูตออกมาน่ะ เพราะว่าเขากลายร่างมาเป็นเคียวให้แล้วค่ะ แต่ก็ยังเป็นอาชีพตีระยะไกลอยู่นะคะ ก็อย่าเข้าใจผิดกันไปเนาะซึ่งอายก็เชื่อว่าสมกับการรอคอยสำหรับผู้เล่นที่เล่นสายอาชีพนี้กันนะคะ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยสายที่ 3 ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่อยากจะลองเล่นสายใหม่นี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้แล้วนะคะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับอาชีพ Warlock เนี่ยตอนนี้นะคะเราสามารถใช้การแลกเปลี่ยนตรามังกรของ Warlock สายเงายมทูตได้นะคะ หรือก็คือตรงในส่วนของ Dragon Express นั่นเองค่ะ ตรงหน้าต่างแรกเลยนะคะ โดยการแลกเปลี่ยนในส่วนนี้นะคะ จะสามารถแลกได้จนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นไอเทมสำหรับการเปลี่ยนสายป้ายนั่นเองค่ะ เท่ากับว่าใครที่เล่นสายอาชีพนี้อยู่แล้วนะคะ และต้องการจะเปลี่ยนสายป้ายใหม่อันนี้เนี่ย ก็สามารถมาแลกไอเทมตรงหน้าต่างตรงนี้ได้เลยนะคะ และข้อดีของมันนะคะก็คือเมื่อเราใช้ไอเทมนี้เปลี่ยนสายแล้วเนี่ย จะสามารถเปลี่ยนได้โดยที่ status ที่เราตีบวกป้ายเอาไว้แล้วเนี่ยคือจะไม่หายไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะต้องเป็นป้ายที่เราขึ้นขั้นแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครตีค้างเปอร์เซ็นต์เอาไว้อยู่แล้วมันยังไม่ขึ้นขั้นเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนขึ้นมานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราตีไว้มันจะหายไปนะคะ แต่ขั้นมันจะไม่ลดนะ โดยอันนี้เนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าให้ตีขึ้นขั้นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยกดเปลี่ยนสายเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะเล่นสายใหม่แต่ยังลังเลอยู่นะคะ ก็แนะนำว่าให้มารีบใช้ไอเทมเปลี่ยนสายตรงนี้ได้เลยเนาะ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะคะ แล้วก็มันจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทำป้ายใหม่ด้วยนะ ส่วนอัปเดตถัดมานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ map ใหม่ค่ะ ที่มีชื่อว่าเกาะตะวันพลบจันฉายสีเลือดนะคะ ซึ่งเกาะอันนี้เนี่ยจะคนละ map กับที่อาอยู่นะตอนนี้นะ เกาะที่อาอยู่นะตอนนี้ก็จะเป็นเกาะตะวันพลบจันฉายแบบธรรมดานะคะ ซึ่งเราจะสามารถวาร์ปมาได้ตรงแถบซอลักเนาะ ส่วน map ใหม่อันนี้เนี่ยจะมีชื่อเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ก็คือสีเลือดนั่นเองค่ะ โดย map อันนี้นะคะจะสามารถเข้าได้ตามระยะเวลาที่เขากำหนดเท่านั้นนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะสามารถเข้าได้3เวลาที่เขาเขียนตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็เราจะเข้าได้เนี่ยก็จะต้องใช้ไอเทมในการเข้าในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้กุญแจที่จะสามารถซื้อได้ตรง Dragon Express เนาะ ก็จะอยู่ตรงหน้าต่างที่2นะคะ จะมีชื่อว่าลูกแก้วจันฉายสีเลือดนั่นเองค่ะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่พื้นที่ map ตรงนั้นเนี่ย ก็อย่าลืมกดซื้อตรงนี้ก่อนนะคะ จึงจะสามารถเข้าไปได้เนาะ และพื้นที่ map ใหม่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถไปกดบอทฟาร์มเลเวลกันได้ด้วยนะ เพราะว่ามันมีระบบที่เราสามารถกดตั้งค่าบอทได้นั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สามารถฟรี PK กันได้ด้วยนั่นเองเนาะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปลองเข้าเล่น map ใหม่นี้ได้นะ ส่วนอัปเดตถัดมานะคะ นั่นก็คือปลดล็อกจิตขั้นใหม่ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะไอมองว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยกันมาอย่างเนิ่นนานนะคะ รวมถึงไอด้วยเนาะ เพราะว่าก่อน patch อัปเดตเนี่ยจิตของพวกเรานะคะ จะตันอยู่ที่จิตมังกรส่องสว่างประกายคามนะคะ กับจิตพยัคฆ์ส่องสว่างประกายคามนั่นเองเนาะ ก็จะสามารถเปลี่ยนได้2สายนะคะ แล้วแต่เราชอบเนาะ ก็คือจะตันอยู่ขั้นนี้นะคะ แต่ว่าใน patch นี้นะคะ เขาก็ได้ทำการปลดล็อกขั้นใหม่มาแล้วค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ก็ปลดล็อกมาถึงขั้นจิตราชามังกรประกายคามนะคะ แล้วก็จิตราชาพยัคฆ์ประกายคามนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถมาดูได้ตรงไทม์ไลน์หรือว่าตรงตารางที่ทำการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆเนาะ แต่ตรงเนี้ยในหน้าต่างเนี่ยจะต้องบอกก่อนนะคะว่า เราอาจจะเห็นได้ว่าเราจะต้องตีขั้น 1 2 3 4 5 แล้วจู่ๆทำไมมันกระโดดข้ามไปประกายคามเลยล่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะ การแสดงผลในส่วนนี้นะคะ ก็คือมันเป็นการแสดงผลที่ไม่ครบถ้วนนะคะ หรือก็คือบั๊กนั่นเองค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะก่อนที่เรานะคะจะสามารถตีจิตไปถึงขั้นประกายคามได้เนี่ย มันจะต้องผ่านขั้นทรงพลังก่อนนั่นเองค่ะ แต่ว่าในส่วนของการแสดงผลตรงนี้คือมันไม่แสดงโชว์เนาะแต่ถ้าเกิดเรากดตีขึ้นขั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสกระโดดข้ามขั้นไปจนถึงเป็นประกายคามได้อันนั้นก็คือโชคดีนั่นเองค่ะก็จะประมาณนี้นะคะใครที่ต้องการจะทำจิตในตอนนี้นะคะก็น่าจะสมการรอคอยนะคะว่าได้ตีจิตสักทีเนาะ <laughs> รวมถึงอายด้วยนั่นเองค่ะก็ตามที่เห็นเลยนะคะก็เก็บสะสมอัญมณีกรุฮงมุนนี่เป็นพันกว่าชิ้นแล้วจ้ะแม่ <laughs> แต่ว่ามันดีไหมไอมองว่าก็ดีนะก็ถือว่าแบบได้สะสมยาวๆกันไปนะคะตอนนี้เนี่ยก็อุปกรณ์วัตถุดิบตีบวกต่างๆก็น่าจะเพียงพอที่เราจะสามารถตีจิตขั้นเก่าของเราอะกระโดดข้ามขั้นไปขั้นใหม่ได้แบบว่าไม่ต้องไปซีเรียสสะสมใหม่นั่นเองเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่มีในส่วนของอัญมณีกรุฮงมุนนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็อยากจะบอกว่าไอเทมส่วนนี้มันก็ไม่ต้องรีบอะไรมากนะคะเราก็สามารถสะสมได้จากการทำท้าทายรายวันนะคะที่เขาจะมีรางวัลพิเศษให้เนาะในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะประมาณนี้ที่จะได้ทั้งอัญมณีกรุฮงมุนนะคะรวมถึงก็จะได้อัญมณีหินพิทักษ์ทะเลสาบนะคะซึ่งก็แล้วแต่วันกันไปเนาะก็สามารถแบบสะสมในส่วนนี้ทำกันได้นะคะส่วนจำนวนวัตถุดิบในการใช้นะคะว่าใช้เท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถมาดูได้ตรงหน้าต่างจัดการอุปกรณ์เนาะอย่างอันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราต้องการจะตีจากขั้นจิตพยัคฆ์ส่องสว่างประกายคามอันนี้นะคะข้ามขั้นไปเป็นจิตราชาพยัคฆ์ขั้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะใช้อัญมณีกรุฮงมุนจำนวน10ชิ้นด้วยกันเนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยต้องบอกอีกนะคะว่ามันจะตีติด 100% นะสำหรับการที่จะข้ามขั้นนะคะก็ตีกันเลยค่ะมาแล้วก็มีเงินจีเป็นค่าใช้จ่ายในการตีด้วยนะคะก็ตีกันเลยค่ะ 100% แรก อุปกรณ์ 1 2 3 ชวิง <laughs> ในที่สุดเราก็จะได้ทำจิตขั้นใหม่กันแล้วนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นล่ะใช้เท่าไหร่อีกหลังจากนั้นนะคะในส่วนของจิตราชาพยัคฆ์หรือจิตราชามังกรนะคะก็จะใช้ในการตีในแต่ละครั้งนะคะจะใช้อัญมณีกรุฮงมุน5ชิ้นเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันจะมีโอกาสล้มเหลวเนาะรวมถึงค่าใช้จ่ายอีก21โกด้วยกันนะคะก็จะตามที่เห็นเลยนะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะตีติด 100% เนี่ยก็สามารถใช้กรุฮงมุนที่ส่องสว่างได้นะคะก็ใครสะดวกทางไหนนะคะก็สามารถเลือกใช้ได้เนาะแต่ในส่วนของอายน่าจะใช้แค่อัญมณีกรุฮงมุนนี่แหละเพราะว่ามีเยอะมากค่ะสะสมมานานมากๆค่ะก็ตีกันไปได้เลยเนาะตอนนี้ใครที่มีอยู่นะคะก็น่าจะเหลือเฟือในการขึ้นขั้นต่างๆได้นั่นเองเนาะทีนี้นะคะสำหรับใครที่ตีจิตขั้นใหม่มาจนถึงขั้น5แล้วนะคะก็ตามที่อายบอกไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะคะในส่วนของการอัปเดตจิตใหม่อันนี้เนี่ยคือการแสดงผลของมันนะคะจะแสดงผลไม่ครบถ้วนหรือก็คือการบั๊กนั่นเองนะคะก็ตามที่เห็นเนาะว่ามันไม่แสดงผลในส่วนของขั้นทรงพลังนะคะ ก็ใครที่ทำจิตเนี่ยก็อาจจะเห็นอยู่แล้วเนาะว่าในแต่ละขั้นแต่ละเจนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะตี 1-5 ปุ๊บเนี่ยยังไงเนี่ยคุณก็จะต้องเจอขั้นทรงพลังก่อนนะคะก่อนที่คุณจะไปสู่ขั้นประกายคามนะแต่ในกรณีที่อย่างที่บอกแหละถ้าเกิดใครโชคดีนะคะก็อาจจะสามารถตีข้ามขั้นไปได้นะคะแต่ยังไงเสียเนี่ยการแสดงผลมันจะต้องเป็นขั้นทรงพลังเนาะแต่อันนี้มันบั๊กไงมันก็กลายเป็นแสดงผลเป็นประกายคามซะอย่างนั้นน่ะแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มาลุ้นเอาละกันนะคะว่าเราจะสามารถตีไปได้ถึงขั้นไหนนะคะก็ในตรงนี้นะคะเราก็สามารถมาดูตัวอย่างได้จากพวกจิตขั้นเจนเก่าๆเนาะเนี่ยตามที่เห็นเห็นปะ ถ้าเกิดเราตีถึงขั้น5ปุ๊บเนี่ยปกติมันจะต้องแสดงผลเป็นรูปแบบนี้นะคะเป็นรูป question mark นะคะว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสไปขั้นประกายคามเลยไหมหรือว่าจะกลายเป็นทรงพลังอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งทรงพลังในที่นี้ก็ตามที่บอกแหละมันก็จะมีขั้น A ขั้น B ขั้น C นะคะ ก็แล้วแต่ดวงนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าในครั้งนี้นะคะก็ตามที่เห็นเลยว่าพอเราตีถึงขั้น5ปุ๊บ วัตถุดิบในการใช้ก็จะเยอะขึ้นนะคะก็คือจะใช้อัญมณีกลูกฮงมุนถึง10ชิ้นและ แล้วก็มาลุ้นเอานะคะว่าจะตีติดหรือไม่ติดเพราะว่ามันมีโอกาสล้มเหลวนั่นเองค่ะ ซึ่งในตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองตีกันดีกว่าว่าจะมีโอกาสข้ามขั้นไปเลยไหมนะคะว่าแล้วก็1 2 3ไป ข้ามไปเลยเปล่าค่ะอ้าวไม่ข้ามนะคะล้มเหลวซะอย่างนั้นเห็นไหมว่ามันมีโอกาสล้มเหลวเนาะ แต่จะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะคะ อ่ะกดต่อค่ะไป ประกายคามไปเลยไหมโอ้โหไม่ใช่เห็นไหมอายได้เป็นขั้นทรงพลังซะอย่างนั้นนะคะ เสียใจอ่ะไม่มีโอกาสไปแบบข้ามขั้นไปประกายคาม <laughs> พอมาถึงเป็นทรงพลังนะคะนี่ทรงพลังพอเรากดดูตารางก็จะเห็นได้ว่ามันไม่แสดงผลเด้อเพราะว่ามันบั๊กอยู่นะคะก็จะดูได้แค่ในส่วนของหน้าต่างตรงจัดการอุปกรณ์เนาะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะทราบนะคะว่าจิตที่เราตีขึ้นขั้นเป็นทรงพลังเนี่ยแล้วสุ่มตีว่าได้ขั้นไหนของทรงพลังเนี่ยในข้อมูลส่วนนี้เนี่ยก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงลิงก์เว็บไซต์ที่เป็น patch note อัปเดตของ patch นี้ละกันเนาะเพราะว่าในเกมมันไม่แสดงผลนะคะหรือไม่งั้นก็จะต้องรอทีมผู้พัฒนาค่ะทำการแก้บั๊กในส่วนนี้นะคะเพื่อให้มันแสดงผลให้เรารับทราบกันนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ตามที่เห็นแหละเราก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในลิงก์เว็บไซต์แหละว่าอย่างอายเนี่ยตีสุ่มได้ทรงพลังขั้นไหนนะคะ <laughs> แต่ก็อย่างที่ว่าแหละในส่วนของหน้าต่างอุปกรณ์ตรงนี้ก็ยังคงบั๊กอยู่เช่นกันนะคะก็ยังมีความหวังให้กับเราให้เห็นว่าอาจจะตีติดเป็นประกายคามเลยก็ได้นะอะไรอย่างนั้นนะคะ ในส่วนนี้ก็มาลองตีกันได้เนาะเพราะว่ายังไงเสียเนี่ยพวกจิตต่างๆในส่วนเนี้ยเราก็จะต้องทำการอัปเกรดอุปกรณ์อยู่แล้วนะคะเพื่อจะได้เอาไว้ใช้เพิ่ม status ตัวละครของเราเนาะส่วนอัปเดตถัดมานะคะก็คือสร้อยคอ PVP อันใหม่นั่นเองค่ะหรือไอเทมที่มีชื่อว่าสร้อยคอเมขลานั่นเองค่ะซึ่งเรานะคะก็สามารถมาดูได้ตรง NPC ที่เป็นนักค้าสมรภูมิเนาะก็จะอยู่ตรงหน้าต่างที่2นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยสร้อยคอเมขลานั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสร้อยคอสำหรับสาย PVP นะคะก็จะทำได้จนถึงขั้น 10 เลยใช่ไหมทำได้จนถึงขั้น 10 เลยค่ะก็ใครที่ทำประดับสาย PVP อยู่แล้วนะคะก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นทำของประเภทนี้เนาะเพราะว่ามันจะเพิ่ม status ต่างๆนะคะรวมถึง Offset เนี่ยก็จะทำให้เราตีคนเนี่ยได้แรงขึ้นด้วยนะคะก็สามารถมาแลกได้กับตรง NPC นะคะรู้สึกว่าจะใช้เหรียญน้ำอมฤตแลกชิ้นละ 20 เหรียญนะคะก็มาแลกทำของกันได้เลยค่ะแล้วก็ส่วนอัปเดตถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะคะที่เข้ามาพร้อมกับ patch อัปเดตล่าสุดในครั้งนี้นะคะในกิจกรรมแรกเลยนะคะที่จะมาแนะนำกันเนี่ยก็คือกิจกรรมท้องฟ้ามหาสนุกซีซั่น3นั่นเองค่ะโดยกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็น dungeon กิจกรรมเนาะซึ่งเรานะคะสามารถกดรับจดหมาย quest หรือว่าจดหมายกิจกรรมตรงนี้ได้ก่อนนะคะตรงที่เป็นหน้าต่างรายละเอียด quest นะคะก็กดรับให้เรียบร้อยเนาะโดย dungeon กิจกรรมเนี่ยมันก็สามารถเข้าได้ตรงหน้า dungeon กิจกรรมเลยก็ได้นะคะหรือจะเข้าตรง F8 ก็ได้นะคะเมื่อเราเข้า F8 มาเนี่ยก็จะมี dungeon กิจกรรมโผล่ขึ้นมานะคะก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยค่ะโดยวิธีเล่นกิจกรรมนี้นะคะก็ไม่ยากค่ะก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้เนาะโดยรางวัลจากกิจกรรมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันค่ะได้แก่ของรางวัลจาก quest ประจำวันกับของรางวัลจาก quest พื้นที่นะคะก็รายละเอียดก็ตามนี้เลย ซึ่งในส่วนของ quest ประจำวันนะคะเราจะได้กล่องเทศกาลสวนฟ้าร้องรุ่นที่3 1กล่องนะคะส่วนของรางวัลที่เป็น quest พื้นที่เนี่ยก็จะเป็นกล่องวัตถุดิบแห่งสวนฟ้าร้องรุ่นที่3อีก1กล่องนะคะรวมถึงเราจะได้เหรียญสวนฟ้าร้องรุ่นที่3ด้วยนะคะซึ่งจำนวนที่ได้เนี่ยจะได้มากถึง250ชิ้นนั่นเองค่ะโดยไอ้เจ้าเหรียญอันนี้นะคะมีความสำคัญอย่างไรนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเหรียญอันนี้นะคะเราสามารถสะสมนะคะแล้วก็ไปแลกของได้กับ NPC นั่นเองค่ะซึ่ง NPC ที่เราสามารถไปแลกได้นะคะก็จะมีชื่อว่า Dragon Trader Obuko เนาะโดยเรานะคะก็มาได้ตรงหอคอยมูชินนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นี่เองนะ
천천히 둘러보세 요.
ของที่แลกได้นะคะก็จะอยู่ตรงหน้าต่างที่ 2 เนาะ
대청 산맥에서 가장 질 좋은 것들 로만 모아놓았습니 다.
ก็จะใช้เหรียญสวนฟ้าร้องรุ่นที่ 3 นะคะสะสมมาแลกไอเทมได้นะ
어딜 봐도 이만한 물건 들은 구 하실 수 없을 겁니다.
โดยไอเทมบางชนิดนะคะที่เราสามารถแลกได้เนี่ยมันก็จะจำกัดการแลกด้วยนะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบกันได้นะคะว่ามีไอเทมชนิดไหนบ้างนะคะ ที่เขาจำกัดการแลกนะคะ โดยส่วนใหญ่ที่จำกัดการแลกเนี่ยก็จะเป็นแลกได้แค่วันละกี่ชิ้นอะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงแลกได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อ 1 บัญชี หรือก็คือต่อ 1 ID ตัวละครเรานั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มาดูได้เนาะว่าเราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ก็ดีงามมากนะ เพราะว่าเราสามารถสะสมเหรียญส่วนฟ้าร้องเนี่ยมาแลกวิญญาณซอนพุงก็ได้เหมือนกันนะคะ <laughs> อันนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์กับผู้เล่นปัจจุบันอย่างพวกเราเนาะที่จะต้องทำพวกเซตซอนพุงนะคะ และนอกจากวิญญาณซอนพุงนะคะ ก็มีไอเทมสุดพิเศษนะคะ ที่ไม่ควรพลาดนะคะ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็คือกล่องหินสถานะฟากฟ้าอันล้ำค่านะคะ หรือก็คือกล่องรูนสีส้มนั่นเองเราก็สามารถสะสมเจ้าเหรียญส่วนฟ้าร้องอันนี้นะคะ มาแลกได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการจำกัดในการแลกต่อ ID ด้วยนะคะ ก็อย่างที่ว่าแหละ ใครขาดอันไหนหรือว่าสนใจไอเทมอะไรนะคะ ก็มาดูได้ในส่วนนี้เนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะคะ และนอกจากกิจกรรมท้องฟ้ามหาสนุกที่แนะนำกันไปแล้วนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่อาอยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ควรพลาดมากๆเลยค่ะ กับกิจกรรม Ripper Soul Gift Box นั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของหน้าต่าง F11 นะคะ ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องล็อกอิน ID Garena ของเรานะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาคลิกตรงไอคอน Ripper Soul Gift Box ตรงนี้ค่ะ กิจกรรมตัวนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมแจกของฟรีอีกแล้วนั่นเองค่ะ โดยระยะเวลานะคะ ก็จะอยู่กับเราเนี่ยไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมเลยนะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่อัปเดตเข้ามาในส่วนของแพทอัปเดตในครั้งนี้ด้วยนะคะ กิจกรรมแจกของฟรีเนี่ยบอกเลยว่าใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจกันไปนะคะ ถ้าเกิดสมมุติระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันเริ่มกันไปแล้วเนาะแต่ว่าเราสามารถมากดรับของรางวัลย้อนหลังกันได้นะคะ โดยในตัว Gift Box ที่เขาแจกเนี่ยก็จะมีให้มากถึง 8 Gift Box ด้วยกันเลยนะคะ โดยของรางวัลที่เขาแจกในกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเป็นของรางวัลที่ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบว่ามาตัวเปล่าๆเนี่ย เราสามารถรับของรางวัลในกิจกรรมนี้นะคะ ก็สามารถใส่ไอเทมครบเซตให้กับตัวละครของเราได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยคืออยากจะบอกว่ามันดีงามมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่กำลังทำไอเทมสวมใส่อยู่เนี่ย เราสามารถมารับของในส่วนนี้แล้วก็เอาไปใช้ต่อยอดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจิตกรงอัญมณีวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ที่เขา add เข้ามาในส่วนนี้นะคะ เราสามารถนำไปใช้ตีบวกต่อได้ยาวๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าของในกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นของรางวัลที่เขาจะต้อนรับสาย skill ที่ 3สำหรับอาชีพ Warlock นะคะ แต่ใครที่เป็นอาชีพอื่นเนี่ยก็สามารถมารับได้เนาะเพราะว่าไอเทมต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้ได้ร่วมกันนะคะ แต่ของบางอย่างที่เขาแจกในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นไอเทมเฉพาะหน่อยนะคะ ที่จะต้องเป็นอาชีพ Warlock เท่านั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกป้ายพวกตราอะไรอย่างนั้นเนาะรวมถึงพวก skin อาวุธด้วยนะคะ ก็จะเป็นของเฉพาะสำหรับอาชีพ Warlock นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็คือสำหรับผู้เล่นอาชีพอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจกันไปนะคะ เพราะว่าของรางวัลส่วนอื่นที่เขา add เข้ามาเนี่ยก็เป็นของรางวัลที่ทุกอาชีพคือใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยเนาะแต่ของที่แจกเนี่ยก็จะแจก จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเนาะก็คือจะมีทั้งหมด 8 Gift Box นะคะ แต่ว่าเราสามารถมากดรับของรางวัลเนี่ยได้จนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมเลยนั่นเองค่ะ จบไปในส่วนของ 2 กิจกรรมที่สำคัญนะคะที่อัปเดตเข้ามาในช่วง patch อัปเดตในรอบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอัปเดตสุดท้ายละกันเนาะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันนะคะ ก็จะเป็นอัปเดตเอฟเฟกต์พิเศษนะคะ หรือว่าออร่าของขั้นสมาพันธ์ในแต่ละขั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะเราก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ ตรง Ctrl H นะคะ หรือก็คือหน้าต่างสมาพันธ์ตรงนี้นะคะว่าเรามีแต้มสมาพันธ์ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันจะแสดงผลออร่าได้เนี่ยจะต้องอยู่ตามขั้นสมาพันธ์ที่เราจะต้องถึงในเกณฑ์ที่เขากำหนดก่อนเนาะถ้าเกิดเราไม่ถึงในเกณฑ์ที่เขากำหนดนะคะ อย่างตัวละครไอเป็นต้นเนี่ยก็ตามที่เห็นนะคะ ก็จะไม่มีออร่าแผ่พุ่งใดๆทั้งสิ้นนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเรามีแต้มสมาพันธ์ถึงในระดับที่เขากำหนดนะคะ ก็จะมีออร่าแผ่พุ่งเนาะอันนี้ไอก็เอารูปตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ โดยตัวละครของเพื่อนๆไอเนี่ยก็คือมีแต้มสมาพันธ์พอสมควรกันแล้วเขาก็เลยมีออร่าตามที่เห็นนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการแนะนำ patch อัปเดตล่าสุดอย่างการมาเยือนของเงายมทูตนะคะ หรือ skill ลำดับที่ 3 ของอาชีพ Warlock นั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆในส่วนนี้นะคะ ก็เป็นรายละเอียดอัปเดตทั้งหมดใน patch นี้นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะมันมีอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะ ที่เราสามารถกด F9 เนาะแล้วก็รับของฟรีได้นะคะ ซึ่งเขาจะแจกทั้งหมด 7 วันมั้งถ้าไอจำไม่ผิดนะคะ แต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็มันน่าจะลงช้าอยู่นะคะ ซึ่งระยะเวลามันน่าจะใกล้หมดเขตแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าเพิ่งมาทราบนะคะ ก็รีบมากดรับกันด้วยเนาะก็จะสามารถกดรับฟรีกันได้นะคะ ซึ่งระยะเวลามันจะหมดวันที่ 29 มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ใครที่ลืมกดนะคะ ก็มารับทันอยู่เนาะแต่สำหรับใครที่มารับไม่ทันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้เน้นในส่วนของ S11 ก่อนละกันนะคะ ในส่วนที่มันเป็น Gift Box เนาะ ซึ่งรายละเอียดในคลิปนี้ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนใครอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่อง balance skill ที่เขาอัปเดตเข้ามาใน patch นี้เหมือนกันนะคะ รวมถึงอาจจะมี bug ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมในส่วนของลิงก์เว็บไซต์ที่เป็น patch note นะคะ ตามที่ไอบอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะคะ รวมถึงนะคะ ใครที่เจอ bug อะไรแปลกๆนะคะ ที่ทีมงานไม่ได้แจ้งเนี่ย ก็สามารถส่ง feedback บอกกับทีมงานได้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดอายอธิบายข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดไปนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะอายจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ